สวัสดีครับวัยรุ่น เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆมาชม
บอกทางเขา
รถออกไร่ท่าพิสดารหน่อยครับ หลายๆคนนี่ไม่อยากจะเจอครับไอ้ท่าออกไร่แบบนี้นะ <laughs> โอ้กับ
ข้างโน่
ออกไร่ถอยออกครับแหมเวอร์ชั่นใหม่อีกแล้วได้สร้างเวอร์ชั่นใหม่อยู่แล้วเรื่อยเนาะ ดูครับจังหวะถอยออกไร่ ด้านข้างนี่ก็เป็นน้ำซึมด้วยครับ ต้องให้คนขึ้นอ้อยนี่ยืนเป็นแนวไว้ให้เนาะ ถ้าออกไร่แบบพิสดารอีกเที่ยวครับ <laughs> นานๆจะได้เจอเนาะ อยากจะฝากไปถึงพี่227ด้วยเนาะ มีรถนี่ขยับขยายไอ้ทางออกกว้างๆหน่อยก็ดีครับ <laughs> รถตัวเองก็มีเนาะเดี๋ยวหลังคาบ้านจะออกเอาได้นะลูกพี่ <laughs> นี่ครับตรงนี้เนาะดูครับต้นไม้จังหวะออก ถ้าเอาหน้าออกมันจะได้อ้อมไปทางไกลครับผมก็เลยเลือกที่จะเอาท้ายออกเนาะดูครับแหม <laughs> ทางออกมาตรฐานจริงๆ แต่ถ้าใส่เยอะนี่ไม่กล้าออกครับ นี่ใส่ไม่เยอะครับก็เลยกล้าออกเนาะจังหวะจะบิดหัวออกมานี่ก็ต้นมะม่วงครับด้านซ้ายมือ ขวามือนี่ก็เสาระเนียดเนาะ <laughs> ทางนี่ก็แคบครับนี่ ทางเลนเดียวน่าจะประมาณ3 เมตรหรือ2 เมตรครึ่ง เพราะว่า
บอกเราตวงมาก่อนตวงมาก่อนอย่าเฝ้าหัก
น่าจะ 3 เมตรครับน่าจะ 3เมตร ทางก็แคบสายไฟนี่ก็ต่ำครับ บ้านนี้ยอมใจจริงๆ <laughs> โอ้กว่าจะออกได้ครับดูครับฮึบโอ้ยโยกหลายทีต้องดูหน้าจะไปเกาะกับเสารั้วเขาหรือเปล่าเนาะนี่ให้คนขึ้นอ้อยดูให้ครับอ้าวยังพอได้อยู่ครับโอเคครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยครับ
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าเอาสอนหาทางออกแย่แย่